มีท่านหนึ่งก็ถามว่า ผมนั่งสมาธิแล้วเนี่ย กำหนดหายใจเข้าพุทออกโท นะ แต่บางครั้งก็จิตก็แลบไปมั่งก็ดึงกลับมาเข้ามาพุทโธใหม่ ถ้าเราปฏิบัติแล้วยังมันมันไม่เข้าถึงฌานมันไม่ได้ฌาน นะอันนี้จะเป็น คณิกะสมาธิพอที่จะเจริญปัญญาได้ไหม ถามมาในลักษณะอย่างนี้ ความจริงเราดูเข้าใจก็เราเราเข้าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ความจริงดูลมหายใจเฉยๆก็ได้ตามหลักพุทธเจ้าไม่ได้ให้พุทโธ แต่นี้เมื่อเราจะพุทโธตามที่ครูบาอาจารย์สอนก็ไม่เป็นไรเป็นการกำกับสติเราให้ ให้สติเราหนักแน่นยิ่งขึ้นอยู่กับพุทโธ แต่ถ้าเราภาวนาพุทโธอย่างเดียวมันเป็นสมมุติภายนอกมันอาจจะเป็นหลักลอยแต่ถ้ามีลมหายใจด้วยกันมันก็ไม่ลอย มันก็มีลมหายใจแต่มันจะเป็นสองอารมณ์กันนั้น แต่ถ้ามันดึงสติของเราให้อยู่ สติอยู่ไหนจิตอยู่นั่นให้มันอยู่กับลมหายใจได้ดีเราก็ลองใช้พุทโธกับหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไปก่อน แต่นี้ที่อธิบายมาให้ฟังว่าจิตมันก็แลบออกไปบ้าง มันไม่ถึงฌานจะจะเจริญตัวปัญญาได้ไหม ให้เรายังจะเจริญสติน้อยไปที่มันยังแลบออกไปเนี่ย เมื่อเราดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยนะแล้วเข้าพุทออกโธเนี่ยมันแลบออกไปเนี่ยแสดงว่าเรารู้แล้วว่ามันแลบออกไป เราจะจะต้องเจริญสติตัวนั้นต่อเข้าไปเรื่อยๆให้มากๆสติอยู่ไหนจิตอยู่นั่น เมื่อสติมากเป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งแล้วมันต้องอยู่มันต้องตั้งมั่น มันจะแลบช่างมันมันจะเกิดราคะโทสะโมหะอดหูฟุ้งซ่าน ช่างหัวมัน เมื่อมันเกิดได้เดี๋ยวมันก็หายได้เพราะให้เรายืนยันอยู่กับก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธถ้าจะให้ดีได้ดูความรู้สึกที่กระทบเข้าที่กระทบออกที่ปลายจมูกดีกว่า แต่ถ้าจะใช้พุทโธก็ไม่ว่าอะไรกัน สำคัญจะไปติดฌานทีหลังนั่นแหละถ้ามันเข้าได้ถึง เพราะนั้นเป็นการยังเจริญได้น้อยปฏิบัติน้อยต้องปฏิบัติให้มากๆดูกายเคลื่อนไหวดูใจคิดนึกในอิริยาบถอื่นเนี่ยเราทำไปเลยให้มันสติมันอยู่กับกายเนี่ยเวลานั่งเราก็หายใจเข้าพุทเข้าออกโธก็ได้ หรือบางบางท่านก็อาจจะสอนก้าวเท้าซ้ายพุทก้าวเท้าขวาโธอะไรก็แล้วแต่เวลาเดินจงกรม ก็แล้วแต่ว่า นะ แต่ถ้าทำสมาธิมากไปเราก็เลิกพุทโธสมาธิน้อยไปมันฟุ้งซ่านเราก็อาจจะเอาเข้าพุทออกโธก็แล้วแต่แต่ที่ข้าพเจ้าแนะนำให้ทั้งสมถะวิปัสสนาเลยก็คือ มีสติอยู่กับสัมปชัญญะ เมื่อลมกระทบปลายจมูกไม่เอาทั้งนั้นพุทโธพุทโธอะไร พอเอาแล้วเดี๋ยวต้องมาแก้นานเลยมันไปติดฌาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันติดฌานแล้วเนี่ยบางทีมันปรุงแต่งเป็นไอ้โน่นเป็นไอ้นี่เลยขึ้นมาเลยบางทีเหมือนผีเข้าเจ้าทรง ที่ก็อลึกชลึกชาติอดีตอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ จะกลายเป็นเหมือนคนบ้าไอ้คนที่ว่าเขานั่นเป็นผู้วิเศษไปเลยเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่มันยังไม่ถึงฌานเพราะว่าการฝึกสติของเรายังน้อยไป ถ้าฝึกสติมากไปก็มันจะเข้าไปในอยู่ในฌานก็เจริญวิปัสสนาไม่ได้ต้องถอยมาจากฌานอีก เห็นไหมมันเสียเวลาดูความรู้สึกที่กระทบที่ปลายจมูกเลยมันได้ทั้งสองอย่าง พอมันไปถึงจุดปุ๊บเนี่ย มันจะเห็นแค่ทุกข์อย่างเราดูความรู้สึกที่ลมกระทบให้มากๆที่ปลายจมูกก็เข้าออกเข้าออกเนี่ยเข้าก็เย็นออกก็อุ่นๆเข้าเย็นออกดูมากๆทั้งวันเดี๋ยวมันแสบจมูกเองมันแสบจมูกแล้วก็ดูที่แสบจมูกไปเรื่อยๆหรือไม่จะไปแสบที่หลอดคอหรือหลอดลม หรือขั้วปอดอะไรเราก็ดูจุดเดียวไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เป็นสติเป็นสมาธิไปในตัว นะและอาจจะเข้าถึงฌานได้ถ้าอดีตเราเคยมีเคยทำทำฌานมาก่อนมันก็จะเข้าถึงฌาน แต่เราก็อย่าให้ติดให้มีสติสัมปชัญญะตัด ความยินดียินร้ายในฌานนั้นออกไป ให้สติให้ตรงสัมปชัญญะชัดๆไม่ให้สติอยู่กับความสงบสติอยู่กับฌานไม่เอาสติอยู่กับ ราคะโทสะโมหะเราก็ไม่เอาเอาสติอยู่กับความรู้สึก นะ เมื่อเราดูมากๆเข้าแล้วเนี่ย นะเราก็ผ่านฌานได้แล้วเข้าสู่อารมณ์วิปัสสนาก็คือว่าเมื่อเราดูมากๆดูความรู้สึกมากๆมันจะทุกข์มันจะแน่นหน้าอกเครียดศีรษะใจจะเต้นก็ดีไม่เต้นก็ดีแล้วแน่นหน้าอกเครียดศีรษะแล้วมันก็ดูความรู้สึกให้ชัดเจนมันก็จะดับไป เห็นรูปนามเกิดดับนี่เรียกว่าวิปัสสนาเป็นสมาธิธรรมชาติไอ้ตะกี้เนี่ยที่แลบออกไปบ้างอะไรบ้างมันยังไม่ถึงคณิกะสมาธิด้วยอ่ะ นะมันยังมันยังฟุ้งซ่านอยู่มันไม่เรียกคณิกะสมาธิหรอก สมาธิธรรมชาติจริงๆแล้วมันต้องไม่ฟุ้งซ่านออกไปแล้วก็ไม่ต้องหยุดนิ่งเฉยๆเป็นธรรมชาติในปัจจุบันอารมณ์จริงๆเหลียวซ้ายแลขวาก้มเงยกินดื่มเคี้ยวลิ้มมันจะทันหมดทุกอิริยาบถ